สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบหก ประจำเช้าวันจันทร์ที่ หนึ่ง มีนาคมเตะกันอยู่ ห้า คู่นะฮะ เริ่มกันที่คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเสมอฟูแล่ม ศูนย์ศูนย์ เลสเตอร์ซิตี้แพ้คาบ้านให้กับไอเป็นใหญ่อาร์เซนอลไป หนึ่งสาม เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากยูริเตเลมองครับ แต่ว่าทีมเยือนมายิงแซง สาม ลูกรวดจากเดวิดลุยส์ อเล็กซองลากาแซต และก็นิโคลัสเปเป้สเปอร์ครับเปิดบ้านถล่มเบอร์ลี่ไป สี่ศูนย์ ฮะ เกมนี้เจ้าบ้านได้ สี่ ประตูจากแกเรตเบลครับยิงไป สอง ประตู แล้วก็ที่เหลือมาจากแฮร์รี่เคนแล้วก็ลูคัสมูล่า เชลซีฮะเสมอกับแมนยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลไป ศูนย์สอง เกมนี้ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากเคอร์ติสโจนแล้วก็คีนไบรอันทำเข้าประตูตัวเองไปนะฮะ มันก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้ยิ้มเลยครับผมนำโด่งไปที่ หกสิบสอง คะแนน อันดับสองเป็นแมนยูไนเต็ดมี ห้าสิบ คะแนนตามหลังถึง สิบสอง คะแนนด้วยกัน อันดับสามเลสเตอร์ซิตี้มี สี่สิบเก้า อันดับสี่เวสต์แฮมยูไนเต็ด สี่สิบห้า อันดับห้าเชลซี สี่สิบสี่ อันดับหกเป็นลิเวอร์พูลแชมป์เก่ามี สี่สิบสาม อันดับเจ็ดเอเวอร์ตันมี สี่สิบ อันดับแปดสเปอร์ สามสิบเก้า เท่ากับอันดับเก้าอย่างวิลล่าครับมีคะแนนเท่ากันเลยส่วนอันดับสิบก็เป็นไอบิดาอาร์เซนอลที่มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน เดี๋ยวข้ามไปดูที่โซนท้ายตารางหน่อยดีกว่าฮะ เริ่มกันที่โซนเหนือตกชั้นนะครับผมอันดับ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด เป็นไบรตันกับนิวคาสเซิลมีทีมละ ยี่สิบหก คะแนน ก็ห่างจากโซนตกชั้น สาม คะแนนเท่านั้นเองครับ ซึ่งในโซนแดง สาม ทีมสุดท้ายเนี่ย อันดับ สิบแปด ฟูแล่มมี ยี่สิบสาม อันดับ สิบเก้า เวสต์บรอมมี สิบเจ็ด แล้วก็อันดับสุดท้ายอันดับที่ ยี่สิบ เชฟยูมีอยู่ สิบเอ็ด คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ยิงไป สิบเจ็ด ประตู โดยที่โปรแกรมในค่ำคืนวันจันทร์นี้ฮะยังมีอีกหนึ่งคู่ เอเวอร์ตันครับจะเปิดบ้านเจอกับเซาแธมป์ตันตอนตีสาม และส่งท้ายกันที่โปรแกรมกลางสัปดาห์นี้นะครับผมจะมีโปรแกรมนัดเตะก่อนนะฮะ เช้าวันพุธที่ สาม มีนาคม แมนซิตี้เปิดบ้านเจอกับวูฟ เช้าวันพฤหัสที่ สี่ มีนามี สาม คู่ เบอร์ลี่เจอเลสเตอร์ เชฟยูเจอแอสตันวิลล่า แล้วก็คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอแมนยูไนเต็ด แล้วก็ปิดท้ายด้วยเช้าวันศุกร์ที่ ห้า มีนาคม สาม คู่เช่นกันครับ ฟูลแลมเปิดบ้านเจอสเปอร์ เวสต์บรอมพบเอเวอร์ตัน แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับสิงห์บลูเชลซี